กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่มณีพาเข้าครัวอีกคือเก่าเนาะจ้า พามาอ่อมหอยใส่ใบชะพลูเนาะ นี่นะจ้า จะแซ่บมากมายเลยจ้า อ่อมหอยใส่ใบชะพลูนี่นะจ้า เป็นตาแซ่บบ่ หอยมีแต่โตใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง นี่นะจ้า แซ่บๆ นำกันเนาะพี่น้อง แม่มณีก็ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากมายเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มณีนำแหน่เด้อ เป็นกำลังแรงใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไป ก่อนจากกันแม่มณีก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน ยิ้มให้กันวันนิด แล้วก็เฮงๆ รวยๆ ปังๆ แล้วก็คุณพระรักษาจ้า แม่มณีขอตัวไปกินอ่อมหอยใส่ใบชะพลูเนาะพี่น้อง กราบสวัสดีจ้า